สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่พามนะคะ อยู่ที่โรงแรม The Retreat Palm Dubai นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาดูห้องที่นี่ว่าเป็นอย่างไรค่ะ นี่ เรามาดูซิว่าเตียงที่นี่เป็นยังไง เตียงที่ตะโกนเดินไปนี่ อันนี้คือเตียง king size ค่ะ สีสันสวยงามมากๆเลย มีหมอนให้กี่ใบอ๋อมีหมอนให้คนละ2ใบ มีหมอนข้างให้ด้วย ดีจังเลยค่ะ นี่ แล้วก็มีอะไร นี่คือโต๊ะทำงาน อุ๊ยกว้างขวาง นี่คือกระเป๋าอะไรอะกระเป๋าซักผ้า ลอลลี่ นี่ทีวี มี อะไรนะ มีกระจกนะคะ แล้วห้องนี้มีระเบียงค่ะเพื่อนๆ มีเก้าอี้ให้นั่งจิบชากาแฟนะคะ นี่ แล้วก็มีนี่ค่ะ ระเบียงนะคะ ระเบียงก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งชมวิว แต่ช่วงนี้มันเป็นเขาก่อสร้างนะคะ เราก็จะมองไม่เห็นวิวทะเล นี่ ถ้าไม่มีก่อสร้างนะ วิวทะเลจะสวยมาก เรามาดูกันว่ามีอะไรให้อีกนะ มีโซฟาให้นั่งตรงนี้อีกอันนึงนะคะ แล้วในห้องก็มี นี่เครื่องชงกาแฟค่ะ เครื่องชงกาแฟกาน้ำร้อนมีน้ำให้2ขวดนะคะ มีชุดชากาแฟให้ค่ะ แล้วก็มี snack เราไม่แน่ใจนะคะว่าฟรี อ๋อ มีราคาให้ ก็แสดงว่าไม่ฟรีนะคะ นี่ ข้างในนี้ก็จะมีเตารีด มีเตารีด มีตู้เซฟ มี กิโมโนให้นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน นี่มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำมีอ่าง2อ่างค่ะ มีอ่าง2อ่างนะคะ แล้วก็มี อ่างแช่ อ่างแช่ให้ด้วยค่ะ อ่างแช่ แล้วก็มีห้องอาบน้ำ เดี๋ยวไปดูห้องอาบน้ำกันค่ะ ห้องอาบน้ำมี Dream Space แล้วก็ห้องน้ำ ห้องส้วมนะคะ นี่ ดูซิ ข้างในมีกิโมโนให้อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ ห้องเขาเพิ่งทำความสะอาดนะคะ ได้กลิ่นแบบว่าเหมือนเขาเอา กลิ่นสมุนไพร กลิ่นแบบหอมดีค่ะ ห้องที่นี่คุณเช็คเอาท์เช็คอินได้ตอนบ่าย 3นะคะ ถ้าคุณมาก่อนเวลาเราแนะนำให้คุณน่ะเอาเสื้อผ้าหรือชุดว่ายน้ำนะคะ ใส่กระเป๋าเล็กๆมา แล้วก็ไปนั่งรอ ไปนั่งเล่น นงเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำไปชายหาดรอดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่งรอที่ล็อบบี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีการเช็คอินก่อนเวลานะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ